ไปต่อที่จังหวัดกระบี่กันหน่อยคุณผู้ชมครับนะฮะผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบกว่าปีแล้วตอนแรกญาติไปเห็นว่าเฮ้ยไปฟุบล้มลงอยู่ที่พื้นก็นึกว่าล้มหรือเปล่าบาดเจ็บจะรีบเข้าไปช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล ที่ไหนได้มันไม่ใช่แค่การล้มคุณผู้ชมเพราะที่ศีรษะไปเจอรอยกระสุนยิงศีรษะเธอจมกองเลือดจนเสียชีวิต
ค่ะ อุ๊ย อื้อฮือ
คำถามคือใครไปยิงผู้หญิงคนนี้ตายถึงในบ้าน
อืม
นะครับเมื่อวานตอนหกโมงเย็นตำรวจสภ.คลองท่อมที่กระบี่รับแจ้งว่ามีหญิงสูงวัยเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักของตัวเองตำบลพรุนาดินอำเภอคลองท่อมที่กระบี่ตำรวจก็ไปตรวจสอบไปพบศพนางอองหาการอายุหกสิบเจ็ดปีครับเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ในบ้าน แต่ที่มันแปลกคือมีรอยกระสุน เข้าที่ศีรษะนะครับคนที่ไปเจอศพคนแรกก็เป็นชาวบ้านที่ไปขายสตอให้กับผู้ตายเขาเดินเข้าไปหาหวังว่าเอาสตอไปขายเพราะซื้อขายกันบ่อย ผู้ตายมีอาชีพรับจ้างเป็นหมอนวดแผนโบราณครับนะฮะคือตอนแรกเนี่ยญาติคิดว่า เออพอมีคนขายสตอไปเจอก็ไปถามไปตามญาติมาดูใช่ไหมฮะญาติก็มาดูแล้วบอกโอ้คงคิดว่าเป็นการล้มแล้วศีรษะฟาดพื้นหรือเปล่าถึงขั้นกับเสียชีวิตอะไรแบบนี้นะเนื่องจากว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวแต่ว่าพอเข้าไปดูจริงๆมันไม่ใช่คุณผู้ชมครับตำรวจมาตอนแรกเนี่ยมาตรวจสอบเห็นรอยกระสุนแล้วแต่ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดก็เลยต้องนำร่างไปส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลคลองท่อมแล้วก็เรียกลูกชายเรียกอดีตสามีไปสอบปากคำเพิ่มเติมหาหลักฐานนะครับช่วงค่ำของเมื่อวานคุณผู้ชมสักสองทุ่มตำรวจเจ้าของคดีรับแจ้งจากแพทย์โรงพยาบาลคลองท่อมว่านางอองเนี่ยศพที่ส่งมาเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนที่ กลางกระหม่อมเลยนะฮะกลางกระหม่อมหนึ่งแผลหัวกระสุนเนี่ยทะลุไปติดอยู่ที่คางของผู้ตายคุณผู้ชมคิดดูนะฮะยิงกลางกระหม่อมกระสุนไปอยู่ที่คางครับแพทย์ก็เลยต้องส่งผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดต่อครับที่นิติเวชของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ครับท่านพันตำรวจเอกพิษณุอัศนพรกุลบอกว่า ตอนแรกเชื่อว่า ผู้ตายล้มฟาดพื้นเสียชีวิตใช่ไหมฮะ ตอนแรกเนี่ยญาติยังไม่ทราบเพราะยังไม่ได้มีการชันสูตรยังไม่เห็นรอยกระสุนก็เลยไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะฮะเพราะว่าในจุดเกิดเหตุไม่เจอร่องรอยการต่อสู้และผู้ตายก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร ตอนที่ศพเนี่ยยังไม่ได้เห็นแผลอย่างชัดเจนเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะชันสูตรได้ว่าเสียชีวิตจากอะไรแต่พอมาเจอรอยกระสุนเนี่ยแน่นอนนะฮะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตต้องถามหาต้องสืบสวนกันต่อว่ามูลเหตุมันเกิดจากอะไรต้องสอบสวนอย่างละเอียดว่าใครเป็นคนยิง ทีนี้พอดูวิถีกระสุนเนี่ยถ้าผู้ตายยืนอยู่เหมือนโดนกระสุนเจาะลงมาจากด้านบนย้ำว่าด้านบนเพราะมันเข้าที่บริเวณกระหม่อม แล้วทะลุไปที่คางจึงสงสัยว่าเป็นกระสุนที่อยู่บนฟ้าลอยและลิ้วตกลงมาที่บ้านแล้วไปโดนศีรษะเธอหรือไม่มีใครยิงปืนขึ้นฟ้าหรือเปล่าเพราะวิถีมาแบบนั้นแต่ว่าจากการตรวจสอบหลังคาบ้านไม่เจอรูกระสุนที่หลังคาบ้าน อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่หรือเปล่า ก็เลยต้องไปสอบพยานเพิ่มเติม บ่ายสามโมงผู้ตายยังอยู่ที่บ้านลูกชายมีหลักฐานยืนยันว่า ออกไปที่บ้านตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่นั่นหมายความว่าช่วงเกิดเหตุน่าจะหลังบ่ายสามโมงไปแล้ว แต่คำถามคือใครเป็นคนยิงกระสุนปืนของใครและมาจากไหนยังอยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุและหาหลักฐานเชื่อมโยงว่าเป็นกระสุนปืนที่ตกมาจากท้องฟ้ามีคนยิงขึ้นไปหรือไม่อย่างไร ทีมข่าวเราตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรที่กระบี่และบอกว่าจากการสอบปากคำลูกชายและอดีตสามีที่เลิกกันไปแล้วรวมถึงญาติผู้ตายเบื้องต้นได้ปมเหตุ อาจจะมาจากเรื่องชู้สาวเนื่องจากตำรวจได้ข้อมูลว่ามีคนในหมู่บ้านเดียวกันพยายามไปสานสัมพันธ์กับผู้ตายไปชอบแหละเพราะผู้ตายเป็นม่ายเพราะเขาเลิกกับสามีไปนานแต่ผู้ตายไม่เล่นด้วยอาจจะเป็นปมเหตุให้คนที่มาชอบเนี่ย โกรธโมโหและแอบมายิงผู้ตายหรือเปล่า นะฮะแต่ว่าตำรวจยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งไปครับทั้งเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์ทั้งเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวเพราะผู้ตายเนี่ย อาจจะเป็นคนค่อนข้างจะปากร้ายนิดนึงอาจจะมีคนโกรธหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบแต่ว่าหลังจากนี้นะฮะตำรวจชันสูตรแล้วนะฮะผ่าเอากระสุนออกจากศพก่อนและคาดว่าวันนี้สักบ่ายๆน่าจะได้ข้อมูลในเบื้องต้นนะฮะที่ชัดเจนมากขึ้นและอาจจะกระชับได้ว่ามูลเหตุเกิดจากอะไรแต่ยอมรับนะครับว่าตอนนี้ตำรวจมีคนต้องสงสัยอยู่บ้างแล้วแล้วก็จะเชิญมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปเร็วๆนี้ส่วนศพของผู้ตายนะฮะตำรวจก็ส่งไปชันสูตรเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายคงจะมีความคืบหน้าก็ติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปของไทยรัฐทีวีนะครับ